เป็นมนุษย์ เป็นได้
เคล็ดลับความสุข คือรู้จักปลง รู้จักปลด รู้จักปล่อยวาง รู้จักไม่ยึดมั่นถือมั่น มันจึงจะทำให้มีความสุขอยู่ในโลกนี้ได้ ไม่ใช่ความทุกข์ ที่ทำให้เราคิดมาก แต่ เป็นเพราะความคิดมาก ที่ทำให้เราทุกข์ จงมีสติสัมปชัญญะ ในขณะสัมผัสอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ปรุงเป็นโลภะ โทสะ โมหะขึ้นมาได้ แต่ถ้าปรุงแล้วก็มีสติ ปิดกั้นการปรุงนั้นเสีย พุทธทาสภิกขุ แห่งสวนโมกขพลาราม
ที่เกิดมา อย่าเชื่อ